โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรก 3 คู่คาราบาวครับรอบแรกทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มที่เวลาตี 1:45ครับโบตันทีมจากลีกวันจะเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์จากเดอะแชมเปี้ยนชิพโบตันเนี่ยเล่นมา 2 นัดในลีกชนะ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะพลีมัตมา 2-0 ครับซาเวียซีมอนเจลรันดอนกองหน้าเมสันเบิร์สโทนะครับเจอกับเชฟเวนประเดิมนัดแรกของลีกบุกแพ้เลสเตอร์มา 1-2 ครับซอนเต้เอเกลสันเนเธเลียนชาโลบาจามาโลนะครับเฉินหนล่าสุดต้องย้อนไป 3 ฤดูกาลก่อนเชฟเวนบุกชนะ 2-0 แล้วก็เกมในบ้านจบ 1-1 ก่อนเกมเขามองโบตันเป็นต่อโบตันแม้ว่าจะลีกต่ำกว่าแต่เชฟเวนมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับแม่ทีมนี่อาจจะขาดสปิริตครับวัดใจโบตันมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูเข้ารอบนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันบาร์นสลีย์ทีมจากลีกวันจะเปิดบ้านเจอกับฟลีตวูดจากลีก2นะครับบาร์นสลีย์ชนะในลีกมา 2 เกมติดเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดเบอร์ตันมา 3-2 นะครับอดัมฟิลิปเคตันวิกเคอร์กองหน้าเดวิดแม็กโกดริกเจอกับฟลีตวูดก็ชนะในลีกมา 2 เกมติดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะบริสตอลโรเวอร์มา 2-1 มีมาร์คเฮมวิลเดวิสและเกรนดอนนะครับเจอผลล่าสุดคือ 2 ฤดูกาลก่อนนะครับตอนนั้นเนี่ยในลีกวันปรากฏว่าบาร์นลี่บุกชนะ 2-1 แล้วก็เกมในบ้านจบ 2-2 ก่อนเกมบาร์นสลีย์เป็นต่อดูแล้วเหนือกว่านะครับยิ่งเล่นในบ้านด้วยครับทีมเจ้าตูบบาร์นสลีย์มีโอกาสสูงมากจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูใน 90 นาทีเข้ารอบเชียร์บาร์นสลีย์นะครับปิดท้ายคู่หนึ่งเวลาตี 2ตรงครับเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด2ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพมาเจอกันในรอบนี้เองนะครับเบอร์มิงแฮมเนี่ยประเดิมนัดแรกในลีกสุดสัปดาห์ด้วยการเปิดบ้านเสมออิปสวิชมา 1-1 ก็จะมีโทโมกิอิวาตะตัวญี่ปุ่น นารุเคซี่แอนเดอร์สันเจสตันฟิลกองหน้าเป็นเคียวโกะฟุรุฮาชิกองหน้าญี่ปุ่นนะครับเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถือว่าประเดิมนัดแรกในลีกแบบเสียฟอร์มครับแพ้คาบ้านให้กับบริสตอลซิตี้ไปขาดลอย 1-4 นะครับตัวหลักก็3นารุกุสตาโวฮาเมอร์คาลัมโอแฮร์กองหน้าทาลิสแคมเบลแต่ทีเนี้ยมันต้องดูการจัดทัพพอเป็นบอลถ้วยด้วยนะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป 3 ฤดูกาลก่อนนะครับตอนนั้นเจอกันในเดอะแชมเปี้ยนชิพปรากฏว่าเสมอ 1-1 บ้านเชฟยูเกมเยือนเชฟยูบุกชนะ 2-1 ก่อนเกมเขาอาจจะมองเบอร์มิงแฮมเหลื่อมนิดๆกับการเล่นในบ้านได้เปรียบจุดนี้แต่พี่จะดูแล้วเนี่ยแม่เชฟยูคงไม่อยากแพ้ 2 เกมติดเสียฟอร์มนะครับเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมวัดใจดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะบุกมาไม่แพ้ไปอย่างน้อยใน 90 นาทีครับสรุป 3 คู่คาราบาวครับรอบแรกนะครับชอบไปที่โบตันบาร์นสลีย์และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย